สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ขับขี่ปลอดภัย รักใครให้ใส่เสื้อการ์ดนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานร้านกอว่านะคะ จะมารีวิวเสื้อการ์ดหนังแท้รุ่นพรีเมียมนะคะพี่ๆได้ชมกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกระแสตอบรับดีมากๆนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วย support และให้เกียรติสายเสื้อหนังแท้แบรนด์กอวาดนะคะ ก็มีทั้งพี่ๆสาย biker นะคะ แล้วก็พี่ๆสายซ้อนนะคะ ทักมาสอบถามนะคะ มีพี่ๆสาวๆนะคะ ทักมาสอบถามนะคะว่าเสื้อหนังแท้รุ่นพรีเมียมผู้หญิงใส่ได้ไหมนะคะ ก็เสื้อหนังแท้รุ่นพรีเมียมนะคะ ออกแบบมาให้เป็นแบบยูนิเซ็กนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ชมนะคะ วันนี้ก็ใส่ให้ดูด้วยนะคะ ใส่แล้วนะคะ ก็จะรู้สึกขับผิวมากๆนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ พี่ๆน้ำหนักกำลังดีนะคะ ไม่หนักมากนะคะ ใส่สบายนะคะ แล้วก็ความหนาของหนังเนี่ย หนึ่งจุดสอง มิลนะคะ จะช่วย safety ป้องกันแผล abrasion wound ซึ่งเกิดจากการสไลด์กับถนนได้ได้ดีนะคะ เดี๋ยวให้มาชมนะคะ ตอนตัวนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษนะคะ พี่ๆเป็นหนังมัดย้อมนะคะ ซึ่งมีลายที่มีความ unique นะคะ แล้วก็มีความเป็น limited edition มากๆนะคะ ก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ก็จากที่คุยกับที่ที่เขาทำหนังเนี่ยนะคะ เขาก็บอกแล้วนะคะว่าการมัดย้อมแต่ละรอบเนี่ยมัดออกมาลายไม่เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวให้มาชม detail นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้มาชมนะคะ มีสองตัวเท่านั้นนะคะพี่ๆ อันนี้ก็จะออกแบบมานะคะให้ให้มีความเอ่อเท่ทันสมัยนะคะ ตรงนี้นะคะ พี่ๆก็จะบุด้วยฟองน้ำนะคะ จะช่วยป้องกันแผล abrasion wound ซึ่งเกิดจากการสไลด์กับถนนได้ดีนะคะ ลายก็จะมีความ unique แล้วก็จะมีความเป็น limited edition มากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้มาดูนะคะ ด้านในนะคะ พี่ๆ เท่มากๆนะคะ เท่ด้วยแล้ว safety ด้วยดีต่อใจมากๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีช่องใส่การ์ดนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ พี่ๆตีนตุ๊กแกก็สามารถเปิดเปิดออกมานะคะ แล้วก็ใส่การ์ดได้นะคะ พี่ๆที่มีการ์ดแข็งนะคะ ก็สามารถใส่เปลี่ยนการ์ดแข็งของพี่ๆได้นะคะ หรือว่าจะใส่การ์ดของทางร้านที่ทางร้านแถมให้ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้มาชมนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ ก็จะมี belt นะคะสำหรับปรับให้กระชับเข้ารูปไม่ต้านลมอะนะคะ พี่ๆ แล้วก็ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังผืนเดียวเลยนะคะ ลายก็จะมีความ unique มากๆค่ะพี่ๆ อันนี้นะคะก็ใส่แล้วจะเสริมลุคให้ดูเท่สง่างาม มีความ powerful มากๆเลย ใครได้ไปโชคดีมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ ค่ะ ก็พี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากให้รีวิวเสื้อหนังแท้รุ่นไหนนะคะ ตัวไหนนะคะ ก็ทักมาแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ทางทีมงานร้านก็ว่านะคะ ก็ต้องขอจบคลิปการรีวิวเสื้อหนังแท้รุ่นพรีเมียมไว้แค่นี้ก่อนนะคะ See you ในคลิปค่ะ บ๊ายบาย